มบอกให้ถ่ายรูปแม่ตา,าไปให้ดูหน่อยครับอ้าวเหรอลูกได้สิครับค่ฟ้างมาแ<อ>ม่ตาตกใจมันค่ฟิลเตอร์ครับไม่ใช่ผีจริงจวาไ,ไงนะฟิลเตอร์ผีเหรอ<ะ>ผมมาแค่กมตาค,ค่ะโอ๊ยโอ๊ยคฟ้างเล่นอะไรลูกแม่ตกใจหมดเลยผีมันม่มีจริงในโลกหรอกนะลูกแต่ผมว่าผีมีจริงแครับแม่ ไม่มีจริงหรอกลูกใครคิดว่าผีมีจริงกอดหนึ่งใครคิดว่าผีไม่มี